สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ เช้านี้พี่นาก็เข้ามาเลี้ยงนกเนาะ มาเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำให้นกค่ะ เช้ามืดวันนี้เนาะฝนก็ตกพรำๆเนาะคะ วันนี้พี่นาก็มีสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากพี่ๆน้องๆมือใหม่หัดเลี้ยงอีกเช่นเคยนะคะ พี่นาจะบอกว่า มีน้องๆหลายท่านเนาะสงสัย ถามกันเข้ามาว่าพี่นานกมัน นกมันขนฟู นกมันขนพอง นกมันป่วยหรือเปล่าเนาะ วันนี้พี่นาก็มาทำคลิปตอบคำถามน้องๆมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ พี่นาจะบอกว่า นกนะคะ ขนพอง ขนฟูไม่ใช่ว่าจะเป็นนกป่วยเสมอไปนะคะ มันเป็นมันมีหลายสาเหตุค่ะ อย่างวันนี้เนี่ย อย่างวันนี้เนี่ยเช้ามืดนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกนกก็ค่อนข้างที่จะ อ่า เย็น อากาศก็จะเย็นๆหนาวๆหน่อยเนาะ นกก็จะทำขนพองๆ ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุเขาหนาวค่ะ เขาหนาวแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ นกก็เลยทำขนพองๆ ไซส์ขน เนี่ย เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเนาะ มีหลายตัวนะนั่งไซส์ขนทำขนพองๆอยู่เนี่ย เนี่ยอย่างเจ้าฟ้าเนี่ย เนี่ย เนี่ยเจ้าฟ้าเนี่ยก็ทำขนพองๆเห็นไหมคะ อ่ะทำขนพองทำขนฟูเห็นไหมคะ แต่แต่บอกถามบอกเลยว่าเขาไม่ได้ป่วยนะ นกไม่ได้ป่วยค่ะ นกพี่นาณตอนนี้ไม่มีนกป่วยเลยนะคะ เป็นนกอ่า สดใสร่าเริงปกติทั่วไป แต่ว่าที่เขาทำขนพองๆฟูๆนะคะก็เกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว แล้วก็พอมีฝนลงมาด้วยนกก็จะมีลักษณะนี้นะ นั่งกันขนพองๆ จนกว่าจะมีแดดมีอะไรนะ ขนก็จึงจะหายพอง อันนี้พี่นาก็จะมาพูดถึงนกที่ป่วยนะคะ แต่ไม่มีอ่าไม่มีตัวอย่างให้ชมนะว่านกป่วย นกป่วยเนี่ยเป็นแบบไหน แต่พี่นา สามารถบอกได้นะว่านกป่วยลักษณะจะเป็นอย่างไรนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ อ่า อากาศก็เย็นๆ ฝนฝนพรำๆตอนเช้า เขาก็นั่งกันอ่าขนขนพองๆนะคะ เนี่ย อ่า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  น่ารักไหมตัวนี้ ตัวนี้ตาแดงนะคะ ตาแดงสวยงามมากเลย เดี๋ยวพี่นาจะบอกลักษณะของนกป่วยนะคะ แต่พี่นาให้ชมนก นกสวยๆงามๆของพี่นาไปนะ แล้วพี่นาก็จะอธิบายให้พี่น้องๆฟังนะ ถึงเรื่องนกป่วยเนาะ นกป่วย ขนเขาจะพองจริงค่ะ ขนเขาจะพอง ขนเขาจะฟู แต่ว่า เขาจะไม่นั่งไซส์ขน แล้วก็ ไม่นั่งแบบว่าแข็งแรงแบบนี้นะคะ นกป่วยเนี่ยเขาจะ เกาะคอนไม่ได้หมายถึงเนี่ยอย่ามาจะมาเกาะบนลูกมะพร้าวอย่างเงี้ยก็เกาะไม่ได้นะเกาะไม่อยู่ ไม่มีแรงที่จะเกาะไม่มีแรงที่จะบินขึ้นขึ้นที่สูงนะคะ ไม่มีแรงที่จะบินขึ้นที่สูง เขาก็ จะนั่งอยู่ข้างล่างนะคะนั่งอยู่ข้างล่างหัวตก แต่บางตัวอาการยังไม่หนักหน่อยก็อาจจะอยู่บนคอนแต่ว่าไม่ไหวแล้วแหละอยู่บนคอนก็นั่งสั่นไปสั่นมาหัวก็ประงกประงกจะตกจะตกคอนให้ได้นะประมาณนั้นแล้วก็ขนก็ฟูก็พองอย่างนั้นนะนกป่วยนะคะ ลักษณะของนกป่วยจะเป็นแบบนั้นนะแต่ของพี่นาที่เห็นเนี่ยขนฟูฟูพองๆเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยนะคะ แต่ว่าเกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงนกก็สามารถที่จะเออ ทำขนพองทำขนฟูได้นะคะเนี่ย อุ้ย เสียงให้ เจ้าจ้าวไปหมด เนี่ย พี่นาก็พามาชมเนาะดูเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเนี่ยเจ้าเหลือง เจ้าเหลืองแย่งแย่งแย่งรังเขียวอีกอะ พี่นาไม่ไม่ซีเรียสปล่อย ปล่อยเลยเอาตามใจแกเลยเนี่ยความจริงก็เขียวเขาอยู่ในนั้นนะเหลืองก็เข้าไปเลยนะเข้าไปในกรง ในรังของเขียวอีกแล้วน่ะ เจ้าเขียวลงมากินอาหารนี่ฮะเดี๋ยวพี่นาให้ดูนี่นี่เขียวลงมากินอาหาร เนี่ย เขียวเขียวตัวเนี้ย เขียวเหลืองตัวเนี้ยตัวเมียน่ะคู่กับเขียวหัวเด่นๆน่ะก็เป็นผัวเมียกันเนาะเขากำลังไข่เนาะเขาลงมากินอาหาร ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเหลืองก็เนี่ยความซุกซนเข้าไปแย่งรังเขาเลยไม่ไม่ทำอะไรหรอกขอขอเข้าไปนอน เดี๋ยวก็ออกค่ะ อืมถ้าเจอลักษณะนี้นะพี่ๆน้องก็ถ้า มี กรงหลายๆกรงอยากจะแยกก็แยกได้เลยนะให้เป็นคู่ๆได้เลยแต่ตอนนี้พี่นาไม่ค่อยซีเรียสแล้วล่ะ ปล่อยค่ะพี่นาชอบ ชอบนกกรงรวมมากกว่า เพราะพี่นาว่ามันมันอบอุ่นแล้วมันก็สวยงามเนาะ นอกเรื่องนิดนึง พี่นาก็มาพูดถึงเรื่องนะนกขนฟูขนพองเขาขนฟูขนพองไม่ใช่ว่านกป่วยเสมอไปเนาะสรุปนะคะถ้า อย่างเงี้ยขนฟูขนพองแบบนี้คืออากาศเปลี่ยนแปลงเขาจะอากาศจะหนาวหนาวเนาะ หนาวบ้างฝนบ้างนกพี่นาก็จะขนฟูพองพองแต่ถ้าเกิดว่านกป่วย นกป่วยเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะจะไม่จะไม่อ่าสดใสรื่นเริงแบบนี้นะ เขาจะนั่ง นั่งเหมือนหัวหัวจะทิ่มๆอะค่ะ ขนก็ฟูฟูพองพอง เกาะในที่สูงก็ไม่ได้จะตกจะหล่นนะคะ ต้องลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนั่งหัวทิ่มเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ นกป่วยแล้วนะ อย่างนั้นนะถ้าถ้าพี่น้องๆเจอแบบนั้นนะพี่นาแนะนำให้แยกนะคะ แยกไปอยู่อีกอีก อีกกรงอีกรังนะ อย่าอยู่รวมกันนะ เดี๋ยวมันจะติดกับตัวอื่นได้เนาะเวลาไปกินน้ำไปอึใส่น้ำอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะติดต่อกันได้นะ พี่นาแนะนำให้แยกนะถ้าเจอแบบนั้นนะคะ ค่ะ พี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะแนะนำแค่นี้เองนะว่านกขนพอง นกขนฟู อ่าเขาเป็นอะไรเขาป่วยหรือเปล่าจ้ะสรุปก็คือไม่ได้ป่วยเสมอไปนะคะ อย่างที่นาบอกไปแล้วเนาะ จ้ะพี่นาก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ ค่อนข้างวุ่นวายค่ะ ไม่มีแล้วพี่นาต้องใส่หมวกคลุมผมเข้ามาด้วยนะ เพราะว่าเขาเกาะหัวเกาะอะไรพี่นาหมดเลยเดี๋ยวพี่นาก็ต้องไปอาบน้ำสระผม จ้ะ ซนมากเลยพวกเนี้ยเกาะหัวพี่นาด้วยอ่ะ จ้า แล้วพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพี่นาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่นาสวนบ้านสวนฟาร์มด้วยนะคะ ใครมีอะไรจะถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ